สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้จะทำคลิปพิเศษนะครับ เนื่องจากตกกลางคืนจะได้ยินเสียงนกกระแตแต้แวด
อืมนั่นแหละตัวเล็ก
หรือนกต้อยตีวิดนะครับเขาร้องอยู่ทุกคืนเลย
อีกตัวอยู่ไหน
ก็เลยลงมาฉายไฟฉายดูกลางดึกเลยครับ ดูที่ว่าเขาร้องทำไม นกกระแตแต้แวดนี่เขาทำรังอยู่กับดินเลยนะครับ ไข่วางไข่อยู่กับพื้นดินเลย แล้วก็เวลาออกลูกก็ออก ออกลูกอยู่บนพื้นดินนั่นแหละครับ รู้สึกเหมือนเขาจะเกาะกิ่งไม้ไม่ได้ครับ ตาม ตามที่เราได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ ก็เลยมาดูกันกลางดึกเลยนะครับ ออตอนนี้ภาพอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ่ายภาพตอนกลางคืนแล้วก็ออกจะตื่นเต้นนิดๆนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูต่อไปว่าทำไมเราตื่นเต้นนะครับ เนี่ยครับพอซูมแล้วมันก็ภาพมันก็เบลอออกไปพอดีดูจากกล้องไม่ทันนะครับ มองสายตามองมองแต่นกข้างนอกนอกจอ นะครับ อาจจะมีเสียงแทรกอยู่นิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ตัดเสียงออกนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงว่าแม่นกกระแตแต้แวดเขาร้อง เรียกลูกเขานะครับ ครับเดี๋ยวจะมีบังเอิญนะครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ก็ตกใจนะครับว่าเราเจออะไรนะครับ
งู
นี่นะครับออกมาแล้ว
งู งู
เพื่อนๆมาตัวอะไรครับน่ะ
ไอเห่าแน่เลยว่ะ แกไอเห่าว่ะพี่เอ้ย
นี่นะครับคือสาเหตุที่แม่นกร้องน่าจะตัวนี้แหละครับ
เลื้อยช้าด้วย ไอเห่าไอเห่าไอเห่าตัวใหญ่ด้วยกินอะไรนี้ พี่อย่าเข้าไปใกล้ไอเห่านี่ ไม้ก็ไม่มี
ตัวยาวเชียวครับ
เห็นไหมนะอย่าเข้าไปใกล้
เป็นงูเหลือมนะครับเพื่อนๆ เคยเจอหลายตัวแล้วครับในสวนเนี่ยนะครับ มากินไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ หมดเลยครับมีเจ็ดแปดตัวกินหายเกลี้ยงหายวันละสองตัวสามตัว
ไอ้เหลือมด้วยเหรอ
วันสุดท้ายนี่หาย
เข้ามาใกล้ๆดิ
หายหมดเลยครับ
งูเหลือม
แล้วออกจากออกจากกรงไก่ไม่ได้เลยครับ
อืม
นอนอยู่ในกรงไก่เลย
ดีไม่กินลูกงูเนาะ ไอ้กินลูกนก งูเหลือม
เดี๋ยวอีกสัก
จะไปเจี๊ยบไก่เราอีก
เอ่อ เจ็ดวันสิบวันเดี๋ยวผมมาติดตามดูลูกนกอีกทีหนึ่งนะครับ
ตาย
ว่ายังดู ยังอยู่ดีมีสุขอยู่หรือเปล่านะครับ
ไปไหน นกนกขอดูนกต่อ
ไม่เอากูกลัวเสียวมันมากู
อืม นี่ไง
ทำไมไม่เลียให้มันไล่ตีมันไปวะ ไล่มันไปไกลๆเร็วๆอ่ะไปไม่ได้อ่ะ
จะมากินลูกนกวะเนี่ย
อืม อย่างเงี้ยเราไปช่วยมันได้ไงวะเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้รบกวนอะไรเขานะครับเพียงแต่มาดูเฉยๆนะครับ
มันพาเข้าป่าแล้ว
อืม
ช่วงนี้ก็ผ่านเข้ามาในโซน เอ่อสิบวันนะครับผ่านมานะครับ
อย่างเงี้ย
เป็นเดือนพฤษภานะครับเพื่อนๆช่วงนี้ลูกนกจะเริ่มออกจากรังกันแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาแล้วประมาณสิบวันเราก็มาดูกันนะครับว่า ลูกนกกระแตแต้แวดยังอยู่ดีไหมแล้วก็สุขภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับเราไม่ได้รบกวนอะไรเขามากครับ ดูหลังจากวันนี้แล้วก็จะจะไม่ดูเขาแล้วครับก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติเลยครับ นะครับเห็นตัวขาวๆวิ่งวิ่งอยู่นะครับลูกนกนะครับ แม่เขาก็จะร้องอยู่ห่างๆนะครับเพื่อเรียกความสนใจให้เราไป เบี่ยงเบนไม่ให้เรามาอยู่ใกล้ลูกเขานะครับแต่เราก็ไม่ใกล้มากครับเพียงแต่ว่า เอ่อส่องไปดูนะครับว่าเขายังสมบูรณ์ดีไหม มีสองตัวนะครับเพื่อนๆคอกนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะหลบไปอีกทางหนึ่งเราก็ไม่อยากไปทำให้เขาตื่นมากนะครับ ส่วนตัวนี้พอเขา หลบ ไม่ทันเขาก็ไปหลบอยู่ข้างๆกอหญ้านะครับนิ่งเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตถ่ายเขาสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวอีกตัวไปทางโน้นละ
นะครับ หลังจากนี้ก็จะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติให้เขาอยู่ของเขา ในท้ายสวนเรานี่แหละครับ นกชนิดนี้ก็เรียกกันหลายชื่อนะครับ นกแต้แวดนะครับนกกระแตแต้แวดนะครับ
คิดคิดว่ามันหลบได้แล้ว
หรือนกต้อยตีวิดนะครับ ก็หากินตามพื้นดินนะครับเพื่อนๆไม่ได้ทำรังบนต้นไม้นะครับ
ไปไหนแล้ว
ออกลูก อยู่กับพื้นดินเลย
อีกตัวอยู่นู่นนะ
ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับท้ายสวนม่วงเกษตรรู้มาบอกหมดนะครับเป็นที่พิเศษครับสวัสดีครับ
ฝนมันไม่ค่อยขึ้น